นับถอยหลังไปหลายเดือนก่อนหน้านี้ พวกเราเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Mad Next ที่ได้แรงบันดาลใจจากการทำงานในช่วงที่เราทำ Mad X Creative Creature Talk กัน พวกเราคิดว่าถ้าเราได้มีโอกาสร่วมงานกับคนรุ่นใหม่ ไฟแรงกันดูบ้าง มันจะเป็นไงนะ นี่ผมเองครับไมค์ ตัวก่อเรื่องเลย ผมคิดว่า Mad Next มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น เราน่าจะเอามาผสมผสานกับงานที่ผมถนัด ใช่แล้วครับ ผมเป็นช่างภาพ มันจะเป็นไงนะ ถ้าผมผสมผสานงานถ่ายภาพกับการพูดคุยกับคนรุ่นใหม่ในทุกวงการ ฟังดูน่าสนุกดี ไหน ๆ เรายกกองไปถ่าย Mad Next กันแล้ว ทำไมเราไม่เอาเบื้องหลังมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์เบื้องหลังการถ่ายภาพดูบ้างล่ะ และนั่นแหละครับ คือที่มาของ Photography ในช่วง ถ่ายแล้วถ่ายเล่า รู้จักเปล่านี่เรียกอะไร นี่เรียก light meter นะพี่น้อง พร้อม เคลียร์อีกที
ไม่แม่นเลย นี่เพิ่มไป10นะเพิ่มไป2 stop
เรา pre-light ไว้เนี่ยเราต้องรู้ค่ามันว่า
เอ๊ะ
แสงตอนนี้เรา ใช
แปด้นะครับ
F เท่าไหร่ ตอนนี้เราคุยกันที่ F8 พี่ชอบถ่าย F8 นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า commercial จะเป็นประมาณ16 เพื่อ depth มันเป็นไงครับได้ไหมครับ เป๊ะมาก F8 แต่ว่า
เดี๋ยวผมเพิ่มบวกไป3.5
ก็ อันนี้มันระดับเทพแล้วไง คือบอกแล้วไงว่าเฉพาะผมเท่านั้นน่ะตอนนี้ที่จะมีโอกาสได้ทำงานกับคนคนนี้นะครับ
2 ปีหนึ่ง <laughs> งานปีละครั้ง
<laughs> ส่วนงานนี้เนี่ยคนที่ทำงานด้านนี้เขาเรียกอะไร
Operate
Operate ภาษา Operate หรือว่าถ้าเป็นเมืองนอกอาจจะเรียก Tech ด้วยโลกดิจิตอลเราจะถ่าย แล้วมันก็ผ่านอุปกรณ์เข้าคอมตรง
เข้าคอมครับ เดี๋ยวนี้เข้าคอมหมดแล้วครับ
เพื่อให้ลูกค้าดูเพื่อให้ช่างภาพดู
ความยากของตรงนี้คือทำให้งานไม่มีปัญหา
<laughs>
เราจะได้ดูว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
ดูเช็คโฟกัสด้วยเช็คโฟกัสด้วย
ใช่ครับ ภาพไม่เข้ามีปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ยความยากของผมนะ
ภาพไม่เข้า ไลฟ์เครียดเครียดไหม
ไม่เครียด
ไม่เครียดนะ
ชินแล้ว
ไม่ชินนะก็คอนเซปต์น้องวันนี้ก็ตั้งแต่ light to shadow เนาะก็คือมีไม่อยากให้แบนมาก ไม่อยากให้ใสมาก ก็อยากให้มันมีโทนในภาพค่อนข้างจะมีมิติ ก็เลยเลือกที่จะใช้ไฟ 2 ดวง โดยที่ดวงแรกเป็น main light เป็น key light อีกอันนึงจะเป็นตัว fill นะ fill shadow แต่ว่าเราก็จะ standby light ไว้เยอะแหละ 3-4 ก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้เราก็เซตไว้ 2-3 ดวง แล้วแต่ว่า skin หรือว่าผิวของน้องเขาตอบสนองกับ lighting แต่ละ light ยังไง กล้องวันนี้เองเนี่ยเราใช้ กล้องที่พี่ค่อนข้างถนัดเนาะก็คือในEOS 5D SR เนาะตัวนี้ resolution สูง ไม่ใหม่ละ แต่ว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างคล่องในการใช้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า resolution ขึ้นจอไปแล้วเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวพาไปรู้จักสไตลิสต์และทีมนะไปแนะนำเขาหน่อยดีกว่าว่า ผมคนเดียวคงทำไม่ได้หรอกครับ เราจึงเชิญสไตลิสต์กลุ่มช่างหน้าช่างผม ทีมรุ่นใหม่ฝีมือดี ให้สมกับความเป็น next ตามคอนเซปต์ของรายการเลย แนะนำกันดีกว่าว่ามีใครบ้างเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อันนี้เพลงครับเป็นสไตลิสต์ของงานวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ เพลงนะคะ
สวัสดีเพลง เดี๋ยวเพลงแนะนำน้องๆทีมให้รู้จักหน่อย
ค่ะ ก็เอาทีมผู้ช่วยสไตลิสต์ก่อน ก็คือจะมีเปิ้ลค่ะ แล้วก็มี
สวัสดีเปิ้ล
แพรสองคนนี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบว่าเป็นลมใต้ปีกที่อยู่กับเรามา almost the time แบบแทบจะตลอดเวลา
อ๋อ โอเค เออ
ที่แบบในอาชีพที่เราเริ่มต้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ในการ ใช่ใช่
ก็จริงๆก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้ยิวค่ะ
อันนี้มาจากเกาหลีแล้วครับเนี่ย
<laughs>
หรือว่าเป็นเซเลบเกาหลีมาเองเลย
ส่งตรง
เออส่งตร
อิว
แลน
ง
อิว
makeup และให้กำลังใจ
อ๋อโอเคเป็นกองเชียร์ไม่หรอก
ใช่ เป็นกองเชียร์
เดี๋ยวน้องเขามาเราจะ makeup ทำให้เขาสวยหรูดูดี
ค่ะ
วันนี้เราจะคอนเซปต์เป็นยังไงครับ คุณเพลง
คือจริงๆวันนี้คอนเซปต์เราไปเน้นที่เป็น beauty makeup
อืม
กันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ดิบขึ้นโชว์ความหยาบกร้านอะไรบางอย่างที่เราไม่ค่อยได้เห็นจากน้องไมกี้
อืม Fight Club
Fight Club อะไรอย่างนี้
เออประมาณแบบนะ
ค่ะ
แมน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 
ใช่แมนแมนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะชุดอ่ะก็ไม่ได้มีลีลาโลดโผนอะไรก็แค่แบบ
อืม อืมอืม
หล่อๆ just กางเกงสแล็กสีดำ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เสื้อกล้ามแล้วก็อาจจะมีติดสูทคลุมสีดำนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รองเท้าหนัง
อืม อืม อ่า โอเค วันนี้collab กัน อยากทำอะไรทำ
ได้เลยค่ะ
อยากได้อะไรบอก
โอเค ได้เลยค่ะ
นะ วันนี้เรามาสนุกกัน แล้วแขกรับเชิญคนแรกใน EP แรกของเรา คือ น้องไมกี้ครับ ก็ขอบคุณพี่ก่อนเลย
อุ้ย
ประเดิมด้วยกันเลยแล้วล่ะ
ยินดีเลยครับ คนมากฝีมืออย่างคุณไม่ร่วมงานก็แย่ละ
โอ้โหพี่วันนี้ผมเต็มที่เลยเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ให้ดู เราไปทำการสืบราชการลับมานะว่าน้องตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วอะไร
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กผู้จัดการของน้องไมกี้ที่ให้เกียรติพาน้องไมกี้มาร่วมถ่ายทำกับเราในวันนี้
ส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่า สไตล์เนี้ยเรามีอยู่แล้วยังไงก็มา
อืม
ก็เลยคิดว่าเราจะเริ่มไปในเรื่องของ มุมประมาณนี้ที่ปิ๊กชอบเลยบอก
อืม
เลยจะมีไฮไลท์มีอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะเริ่ม beat up นิดนึงมีความเป็น Fight Club
ช่วงเวลาสำคัญในระหว่างทีมช่างหน้าช่างผมทีมสไตลิสต์กำลังเตรียมน้องอยู่โดยปกติแล้วผมก็จะมาเตรียมความพร้อมกับทีมพร้อมกับทำงานกับโปรดิวเซอร์ร่วมกัน
นี่คนนี้เลย ทำหน้าที่เป็นส่วนของโปรดิวเซอร์ซึ่งโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาจะมีอันนี้ไม่รู้อะไร
อันนี้เป็น
breakdown
ใช่ call time ค่ะ
call sheet call time นะเขาจะ
อืม
make sure หรือทำให้แน่นอนและแน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนนี่
อืม
10:30 แล้วจริงๆต้องถ่ายแล้วนะเราควรจะต้องเสร็จ look แรกไปแล้วด้วยนะแต่ด้วยความที่วันนี้ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนซึ่งเป็นไปได้
ได้ยินแว่วๆว่าหน้าผมเรียบร้อยแล้วเหลือชุดคิดว่าชุดไม่น่าจะเปลี่ยนนานก็จะเดี๋ยวน่าจะพร้อมถ่าย อืมใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะไปบีบเวลากับพี่ใหม่ <laughs> อีกทีหนึ่ง
ครับ ความสามารถช่างภาพหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือการแก้ปัญหานะครับ บางทีทุกคนมันจะต้องมาบีบเนี่ยบอกพี่มันต้องเร็วกว่านี้แล้วนะมันจะต้องเสร็จภายในกี่นาทีนะ
<laughs> เอออืมอืม อืม
ซึ่งสถิติของพี่ ที่เคยทำไว้กูให้มึงถ่ายว่าของกูอ่ะเขาให้ระยะเวลากูเท่าไหร่
อืม 10 นาทีค่ะ
กูได้3 นาทีเพราะว่า
ห้ามเบอร์นะคะห้ามเบอร์
นักแสดงเขามีอะไรด่วนไม่รู้แล้วก็ต้องจัดการแล้วเราต้องได้ภาพด้วยเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหา3
อืม
นาที ตอนนั้นโอ้โหนั่นอีกเรื่องคุยกันยาว
ช่างภาพมันก็คือช่างดีๆนี่แหละครับที่จะต้องรู้จักแก้ปัญหาทำความเข้าใจในด้านฝั่งเทคนิคทั้งหมดวางแผนจัดการทุกอย่างเป็นอย่างดีและที่สำคัญคือสวมบทบาทการเป็นผู้กำกับในเซตนั้น
ก็สนุกดีครับน้องก็ดูกำลัง explore กับเรื่องผมอยู่ บางทีสไตลิสต์กับช่างผมก็ต้องคุยกันเนาะ น้องเขาก็แบบเอ๊ะนี่มันเกาหลีไปไหมอะไรเงี้ยมันยังไงนะอะไรแล้วแต่เขาถกเถียงกันละออกมาแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรปรับก็เป็นเรื่องของช่างภาพ ส่วน คือทำงานร่วมกัน ถ้าเป็นงานภาพนิ่งส่วนใหญ่แล้วก็ผู้กำกับก็จะเป็น ช่างภาพเองนะครับแล้วก็แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ มันมีจอแบบที่คุมดูแลอยู่เนาะ
บทบาทหน้าที่มันก็จะ shift ไปจากสมัยก่อน ก็โลกมันเปลี่ยน ตอนนี้ลูกค้าจะเข้ามามีส่วนร่วม เยอะมากกับการเคาะงาน หลายๆอย่าง ถ้าคนที่ดูรายการนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ เดี๋ยวนี้เราจะรู้แต่สมัยก่อนเนี่ยมันต้องรอถ่ายเสร็จเอาไปล้างเอาล้างเอาปุ๊บมาดู เทคนิคเป็นยังไงล้างดีออกมาดีไหมสีออกมาเป็นยังไงเทคนิคเวอร์ไม่ขนาดนั้นนะแต่ตอนนี้มันก็เลยเป็นดิจิตอลแล้วมันก็จะง่ายหน่อยโอ้ยพี่ปิ๊กกับพี่ไม้เนี่ยรู้จักกันมา ตั้งแต่พี่ยังหนุ่มๆเลย ก็ อยู่ในสายเนี่ยมาตลอดนะทางพี่ปิ๊กเองก็เป็นผู้จัดการดารามาหลายสมัยละ ปั้นคนมาเยอะมาก support ซึ่งกันและกันเป็นเรื่องสำคัญในการทำงานสายนี้เนาะ น้องไมกี้เขาแต่งคงใกล้เสร็จละก็เฮฮากันเสียงก็โอเคนะสนุกดี ก็เดี๋ยวจะแวะไปดูนิดนึงว่าเป็นไงละถึงไหนแล้วเนาะทางพี่พร้อมแล้ว พวกเราก็เตรียมงานกันมาเป็นอย่างดี วางคอนเซปต์เจ็บๆกันไว้ เปิด EP แรกก็ต้อง transform น้องเขาหน่อยครับ ซึ่งทางน้องไมกี้และพี่ปิ๊กก็ไม่ได้ติดอะไรครับกับคอนเซปต์นี้ โอเคครับ
โอเคครับ
โหดดี
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป
ไม่เห็นไม่
คลีนหน้ากัน
Clean up clean up thank you very much ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรที่ harsh ไปกว่านี้แล้วเรา การเตรียมความพร้อมของทุกส่วนให้ได้ตามเป้าหมายอย่างที่ในหัวผมจินตนาการไว้เป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อทุกอย่างพร้อม เราก็เริ่มถ่ายจากการแต่งหน้าเบาๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มความเจ็บขึ้นเรื่อยๆ และน้องทีมสไตลิสต์ก็ตั้งใจทำหน้าที่เป็นอย่างดี น้องไมกี้ก็สุดกับเรามาก สมเป็นมืออาชีพ ถึงแม้เขาจะเข้าวงการมาไม่นานนัก แต่ความสามารถของน้องยิ่งทำให้งานของทุกฝ่ายดูง่ายขึ้นไปหมดเลย วันนี้ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ